สวัสดีครับ สบายดี สวัสดี สบายดีพี่น้อง ครับ ทักทายสบายดี สวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวนุคือเก่าเนาะครับเนาะพบหน้าพบตากันเช่นเก่าเช่นเดิมเนาะพี่น้องอยู่มื้อนี้ก็อ่าพาพี่น้องมาอยู่ตรงไร่ตรงนาเนาะครับเนาะเพราะว่าพาพี่น้องมาเปิดบรรยากาศ <laughs> บรรยากาศตรงไร่ตรงนาเฮามื้อนี้เนาะครับก็คืออ่าบ่าวนุไปเห็นเนาะครับ คลิปของเจนางเนาะที่แบบเกี่ยวกับประเด็นนะพี่น้องเกี่ยวกับประเด็นนี้เนาะซึ่งเราได้ออกมาบอกแบบว่าอ่าการที่คนลาวเนาะพี่น้องเว้าไทยอะนะซึ่งว่ามันเป็นอีหยังที่แบบในส่วนตัวของเราเนาะที่แบบเราให้ความคิดเห็นแบบเออค่อนข้างว่าหลายๆอย่างเนาะพี่น้องเพราะว่าแฟนเราเองเนาะก็เป็นคนไทยเนาะเพราะว่าการที่เว้าไทยบางคนว่าเออขายชาติอันนี้เนาะถือว่ามันเป็นที่อีหยังที่แบบมันโอ้โหแบบอีหยังคืออันนั้นการที่คนลาวเนาะพี่น้องแบบยังถือเกียรติตัวเองอะนะแบบโอ้โหเศรษฐกิจบ้านเมืองขนาดนี้ยังยังแบบยังถือเกียรติแบบเว้าไทยเสียชาติอย่างนี้นะพี่น้องแบบมันเป็นอิหยังที่แบบบ่าวนุฟังเบิ่งเนี่ยมันโอ้โหจะอดตายอยู่แล้วยังแบบยังขนาดนี้เลยเหรอประมาณนี้เนาะแบบว่าเศรษฐกิจเฟ้อเงินเฟ้อนะพี่น้องไปทำงานอยู่ไทยก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีเนาะในยุคปัจจุบันนี่ก็คือแบบเออหลายๆคนเป็นหยังคือแบบยังคิดว่าขายชาตินั้นยังคิดว่าการพูดไทยแล้วขายชาติเนาะบ่าวนุอยากเว้าด้วยว่าถ้าบ่าวนุเว้าไทยแล้วบ่าวนุมีกินมีใช้บ่าวนุจะเว้าเด้อพี่น้องเอ้ยเว้าง่ายๆซะเพราะว่าการที่บ่าวนุเฮ็ด YouTube เนาะก็เป็นเรื่องหนึ่งที่แบบบางครั้งบ่าวนุก็ไปเว้าอ่าเกี่ยวกับคำที่แบบเออครับอิหยังประมาณนี้เนาะซึ่งมันเป็นคำที่ม่วนบ่าวนุแบบฟังเบิ่งแบบมันเป็นอิหยังที่แบบม่วนเนาะคำนี้ก็คือแบบบ่าวนุจะใส่คำบังคับตลอดเนาะซึ่งว่าหลายๆอย่างนั่นแหละอ่าแต่ละคลิปของบ่าวนุเฮ็ดเนาะก็คือแบบจะมีคำบังคับซึ่งมันเป็นคำที่ไพเราะเนาะบ่าวนุมักคำนี้แล้วก็เนาะครับพี่น้องก็คือแบบอ่าเราได้เว้าเนาะครับว่าการที่แบบเฮ็ดอ่าการที่เว้าไทยเนาะถือว่ามันเป็นอิหยังที่แบบการสื่อสารเนาะครับคือแบบเป็นอ่าการสื่อสารให้คนเข้าใจเพราะว่าเราไปเที่ยวหรือว่าไปประเทศเพิ่นเนาะเรื่องราวนี่ก็คือมีอันน่ะศิลปินดาราอิหยังเนี่ยพี่น้องที่ว่าไปไปออกรายการต่างๆเนาะของประเทศไทยบ่ว่าจะเป็นการร้องเพลงบ่เนาะครับเออการร้องเพลงหรือว่าคณะกรรมการก็แม่นอยู่เนาะครับเออคณะกรรมการก็เป็นอาจารย์สลาเนาะตัวอย่างว่าเราก็เว้าไทยอ่าเราก็เป็นคนอีสานเนาะที่ว่าสามารถพูดภาษาไทยอ่าภาษาภาคภาษาอีสานได้อะนะแต่ว่าเว้าไทยมันก็แบบมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะพี่น้องที่แบบว่าเออการพูดภาษาต่างๆเนาะซึ่งว่ามันก็เป็นจุดเด่นให้เราเนาะเออเราก็มีความเก่งอิหยังประมาณเนี้ยที่ว่าพอไปบ้านเพิ่นแล้วก็สามารถอ่าพูดภาษาไทยได้เนาะก็ยิ่งดีบ่าวนุว่ายิ่งดีนะแต่ว่าพูดพูดได้หลายภาษายิ่งดีเพราะว่ายุคปัจจุบันมันไปฮอดไสเนาะพี่น้องยุคแบบโอ้โหมันมันแบบพัฒนาไปฮอดไสแล้วเรายังสิอยู่มุ่งมุ่นกับสิ่งเก่าๆแม่นบ่ครับเออยังสิแบบยังสิอยู่ใน กะโหลกกะลาบ่สิบ่เออเปิดโลกไปไกลกว้างไกลกว่านี้บ่เพราะว่าคือบ่นุเว้าแหละเออการสื่อสารที่ว่าพี่น้องฝั่งไทยคือว่าเบิ่งบ่าวนุเนาะกะ บ่าวนุกะ เว้าไทยบ่ก็เว้าบางครั้งเนาะครับเพราะว่า จะเว้าแบบบ่าวนุก็เว้าบ่ค่อยเก่งอะนะครับเพราะว่า อ่าจากแต่ก่อนก็เคยไปกรุงเทพอยู่เนาะครับเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็อยู่บ้านก็ เลยชินกับภาษาลาวเนาะครับพี่น้องแต่ว่าบ่าวนุก็เชื่อว่า พี่น้องทางฝั่งไทยเนาะหลายๆคนก็เป็นคนภาคอีสานที่ว่าติดตามบ่าวนุเนาะแล้วก็เบิ่งก็เข้าใจเนาะครับเดี๋ยวมื้อนี้เนาะครับพี่น้องไปเบิ่งคลิปของเจนางนำกันเนาะซึ่งว่าลาวได้ออกมาบอกว่าการพูดไทยมันเป็นอิหยังที่แบบ ถือว่าเฮาเอ่อสื่อสารในยุคปัจจุบันเนาะพี่น้องก็เฮ็ดให้แบบ อิหยังหลายๆอย่างเนาะซึ่งว่าให้มันสะดวกสบายในการสื่อสารเดี๋ยวเบิ่งคลิปนำกันพี่น้องว่าเจนางเลามีความคิดจั่งใดเนาะซึ่งว่าการที่แบบคนลาวไปออกรายการทีวีของไทยแล้วเว้าภาษาไทย อ่าอีกคนลาวส่วนหนึ่งว่าลืมชาติเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมคลิปนำกันเนาะว่าลาวสิมีความคิดจั่งใดนั่นเองครับ
คอมเมนต์ที่เขาเมนต์ตอบกันเนาะ อ่า เดี๋ยวเด้อ ในนั้นนะก็ตอบกันแบบสนั่นพันเพื่อน พอดี พอดีในโพสต์ของน้องโทนี่ระบายอย่างซี่ น้องโทนี่นั่น เล่าและโพสต์ว่า ขอคนละคอมเมนต์กับคำถามที่ว่าคนลาวเฮาถูกเชิญไปร่วมรายการอยู่ไทยและเฮาเว้าภาษาไทยเป็นหยังคนลาวเฮาบางกลุ่มมีอคติบ่อยากให้เว้าไทยเนาะคือน้องเราก็เว้าละเอียดชัดเจนแล้วว่าอ่าบางกลุ่มเข้าใจบ่แล้ววันนี้เนาะก็มีหลายๆคอมเมนต์ของ ของประชาชนชาวเน็ตเฮานี่แหละก็ว่าข่อยไปไทยข่อยเว้าไทยโลด ไผสิว่าโลกสวยก็สร้างเถาะเอออันใดสื่อสารง่ายข่อยก็เว้าโลดคันสิไปอเมริกาก็สิเว้าภาษาลาวก็สิบ่ได้ดอกเนาะอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์หนึ่งแล้วก็อ่า และบัดนี้แหละก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่ง เพราะกูค่อนข้างอคติกับคนที่เว้าไทยทั้งๆที่คนไทยฟังเข้าใจคนลาวโตใดเขาบ่เข้าใจก็ต้องคอยอธิบายกันนำหลังเนาะบาดนั้น <coughs> และก็มีอีกต้องเข้าใจว่าไปเมืองตาหลิ่วก็ต้องหลิ่วตาตามเนาะภาษาลาวบ่แม่นภาษาสากลที่ไผๆก็ต้องฟังเข้าใจเว้าภาษาหยังก็ได้ที่สามารถสื่อสารให้คนอื่นเขาเข้าใจเฮาละพอความคิดส่วนตัวนะจ๊ะเนาะ ถ้าแม่นเฮาสิตอบแบบนี้เนาะ แล้วแต่กูกูอยากเว้าภาษาหยังก็เรื่องของกูเพื่อให้คนฟังคนสัมภาษณ์เขาเข้าใจเสือกหยังกับของเรื่องของกูเนาะบางคนก็สิตอบจังซี่คืออันนี้ก็กูซะเหลือเกินเนาะไปไทยว่าภาษาไทยน่ะถูกแล้วยกเว้นว่าอยู่ลาวนะเว้าภาษาไทยนั่นแม่นว่าอ่า ภาษ อ่าภาษาไทยออกโทรทัศน์อยากให้เว้าภาษาลาวเพื่อให้คำเว้าที่ อ่าว่าลาวและไทยภาษาคล้ายกันเข้าใจกันฟังกันฮู้เรื่องยัง คงใช้และจะได้เผยแผ่ให้คนไทยฮู้ว่าภาษาลาวเป็นภาษาที่เผยแผ่วัฒนธรรมไปในโตเนาะมาคอมเมนต์นี้เด้อคอมเมนต์นี้โอเคเลย อ่าหลายอันเนาะแล้วก็บัดนี้ อ่าก็เขาเว้าภาษาเฮาบ่ได้เฮาก็บ่ได้เว้าหยังนาเนาะบางคนก็สิว่าจังซี่อ่าขอตอบแบบธรรมดานะครับ รายการทีวีที่คนลาวไปออกรายการออกรายการฉายออกอากาศให้คนไทยดูคนไทยไม่รู้และฟังภาษาลาวได้ คนไทยไม่ไม่ ได้รู้และฟังภาษาลาวได้รู้เรื่องทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นคนลาวไปออกรายการแล้วพูดไทย ได้ก็ถือว่าทำถูกต้องแล้วแต่ถ้ารายการนั้นออกอากาศที่ประเทศลาวคนลาวด้านพูดภาษา ไทยออกรายการนี่สิคนลาว ควรตำหนิ ใน YouTube คนลาวทำรายการอ่าเป็นภาษาไทยก็มีเยอะแยะเพื่อทำให้คนลาว ดู อย่างนั้นหรอ ก็เปล่านะทำเพื่อให้คนไทยดูเพราะคนไทย มีคนใช้โซเชียลเยอะและสามารถ เพิ่มยอด อ่าหารายได้จากการทำรายการใน YouTube ได้เนาะอันนี้ก็เป็น สองสาม คอมเมนต์ สี่ห้าคอมเมนต์ที่อ่านสู่กันฟังก็คือมีแนวคิดนะแตกต่างกันบางคนก็บอกว่าเอ้ยไปบ้านเขาเฮาก็เว้าได้โลเฮาก็เว้าภาษาเขาอะไรสิเป็นหยังก็เว้าโลดเนาะ และก็ อ่าบางคนก็บอกว่าเอ้าพอคนไทยเขาก็เข้าใจอยู่เขาว่าภาษาลาวก็บ่จำเป็นต้องว่าภาษาไทยก็ได้เนาะมันสิเบิ่งแบบจักแบบใดความหมายเนาะบางคนก็สิเข้าใจแบบนี้ และมันมีคอมบางคอมเมนต์นี่มันหนักไปกว่านั้นก็คือ อ่าเฮาเฮาโซกันแบบนี้มันก็ธรรมดาเนาะเฮาก็คิดว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องที่แบบเฮาก็มีแนวคิดที่แตกต่างกันคือออกบอกก็คือข้อยคิดแบบนึงเจ้าคิดแบบนึงเนาะกับการเว้าภาษาไทยภาษาลาวที่จริงแล้วนี่เด้อ การเว้าภาษาไทยและเว้าภาษาลาวนี่มันบ่ได้มีอีหยังเลยคือเอาที่สบายใจความหมายก็คือ ภาษาลาวกับภาษาไทยมันมีความคล้ายคลึงกันหลายหลายจนแบบว่ามันแทบสิเป็นภาษาเดียวกันอยู่แล้วต่างกันนิดหน่อยเนี่ยคือแบบเวลาข่อยเว้าข่อยก็คำว่านิดหน่อยมันก็เป็นภาษาไทยแม่นบ่เออ ก็แค่คำว่าแค่กับภาษาไทยแม่นบ่บางทีเฮาก็เว้าปนๆกัน แบบนี้กะคนฟังเขาก็เข้าใจบ่ว่าคนไทยฟังก็เข้าใจคนลาวฟังก็เข้าใจความหมายก็คือมันก็เอาที่สะดวกและก็เอาที่สบายเอาที่สบายก็คือก็บ่มีข่อยว่าเดี๋ยวนี้มันบ่มีมันแทบจะบ่มีแล้วแหละอันคนที่มีอคติต่อคนที่ เว้าภาษาไทยเวลาเว้ากับคนไทยเนาะคือข่อยบางทีข่อยก็เว้าภาษาไทยก็เว้ากับผัวข่อยบางทีมันบางทีมันเมามามันเมามาเว้าภาษาไทยได้ผัวข่อยก็ได้เอออ่าทำอะไรเมียทำอะไรเนาะเรื่องกูเมียก็ตอบสิเราได้เออก็สิประมาณนี้อ่ะแล้ววันนี้เนาะ และคนที่เขาเว้าภาษาเขาสิเว้าแล้วนะเขาเว้าภาษาเขาเอิ้นว่าเอาที่สะดวก เอาที่สะดวกก็เข้าใจอยู่ และบัดนี้นะ ประเด็นมันอยู่บอนว่า บางคนมันสิ บ่ได้คิดว่าการมือที่มึงเว้าภาษาไทยนี่นะอ่า การที่มึงสะดวก คือเอาตามความคิดส่วนตัวเนาะคือเจ้เจ้เจ้เบิ่งว่า การที่เขาไปเว้าภาษาไทยอะนะ กระถามว่าเขาผิดบอกเขาบ่ได้ผิด เพียงแต่เฮามีความคิดของเฮาเองนี่แหละว่า เอ้ย อุตส่าห์ไปออกรายการบ้านเขาทั้งทีเนาะกะเอาภาษาลาวเขาไปเว้าโลด แบบความหมายก็คือจังได้เห็นเอกลักษณ์ของลาวเฮาภาษาลาวเฮาฟังแล้วมันก็ม่วน ภาษาลาวเฮาฟังแล้วมัน มันก็ น่าฮัก และเขาก็สิได้เรียนรู้ภาษาเฮาเพิ่มเติม เจ๊ผัดเบิ่งแบบนี้บ่ได้คิดว่าเขาผิด ก็บ่ได้คิดดอกว่าเขาผิด แล้วก็บ่ได้เว้าอีกว่าเขาผิดสำหรับความคิดส่วนตัวแต่ที่เบิ่งก็คือ คันให้ดีเฮาเว้าภาษาเฮานี่นะ มันจะเป็นการที่แบบว่าอ่าให้เขาได้ฮู้จักเฮาเพิ่มเติมหมายหมายว่าให้เขานี่จึงได้สิได้ฮู้จักความน่าฮัก วัฒนธรรมภาษาอีหยังของเฮาน่ะเพิ่มเติมแค่นั้นคิดเบิ่งนู่นนี่ไปออกรายการ Take Me On Take Me Out ก็บ่ได้เว้าภาษาไทยก็เข้าไปกะสบายดีนู่นนี่อย่างซั่นจังซี่เล่าก็จนสิได้ผัวเลยเดี๋ยวนี้หรือว่าได้แล้วบ่เนาะก็ลืมติดตามบ่ได้ติดตามโดนแล้ว ก็บ่เห็นว่า คนก็เบิ่ง Take Me Out ก็ทั้งประเทศ ก็บ่เห็นว่าสิบ่มีผู้ใดบ่เข้าใจว่าเออนู่นนี่เว้าภาษาลาวบ่ให้เกียรติรายการบางคนมาคอมเมนต์การที่ไปเว้าภาษาลาวอยู่บ้านเขาบ่ให้เกียรติ บ่ให้เกียรติบ้านเขาคอมเมนต์นี่มันเป็นคอมเมนต์ที่ยุแยงตะแคงหัวโจมตีเขาเอิ้นว่า ข่อย ข่อยสิบอกคนลาวนำกันเด้อ การ จะการที่จะเว้าภาษาลาวออกรายการทีวีไทยเพิ่นถือว่าบ่ให้เกียรติ รายการเพิ่นคนลาวยังงงบ่เข้าใจพี่น้องไทยเพิ่นถือว่าบ่ให้เกียรติเพิ่นเด้อคือคอมเมนต์แบบนี้นะข่อยก็บ่เข้าใจว่า เล่าเล่าคืออีหยังของลาวสำหรับข่อยเนาะข่อยก็มีทั้งผัวคนไทย มีทั้งหมู่คนไทย มีทั้งเอื้อยทั้งน้องคนไทย มีทั้งพี่น้องคนไทยข่อยบ่เคยได้ยินจักเทื่อว่าการที่ไปเว้าภาษาลาว อยู่ในประเทศไทยนี่นะเป็นการบ่ให้เกียรติเขา หรือไปออกรายการแสดงคือนู่นนี่เนี่ย ออกรายการจนจบนู่นนี่บ่ให้เกียรติรายการ Take Me Out บ่ก็บ่เห็นว่า และหลายๆคนที่ไปออกรายการเขาก็เว้าภาษาลาวก็บ่เห็นว่าก็ว่าง่ายๆเอาที่สะดวก บางทีเขาเว้าภาษาไทยมันมันเพี้ยน มันก็ตลกได้บางคนเขาก็บ่อยากเว้าเขาก็เว้าภาษาลาว แต่มันบ่ได้ถือว่าเป็นการบ่ให้เกียรติไผเพราะฉะนั้นแล้วข่อยว่าคอมเมนต์แบบนี้น่ะ มันเป็นการที่ ยุแยงตะแคงหัว เนาะยุแยงตะแคงหัวอะไรก็ เว้าใส่คนลาวนำกันอีกเนาะ อีกอันหนึ่งเนาะ <coughs> แบบ ความหมาย คอมเมนต์นี่เนาะสิอยากบอกข่อยว่า การที่จะไปเว้าภาษาลาวอยู่อยู่เมืองไทยเนาะคนไทยเขาสิถือว่าบ่ให้เกียรติเขา ข่อยบอกโลดคนไทยบ่ได้เป็นคนใจแคบ คนไทย เขาบ่ได้เป็นคนที่ใจแคบและก็คิดเล็กคิดน้อยขนาดนั้น คือเขาเป็นประเทศที่เสรี เอาที่เจ้าสะดวก เจ้าอยากเว้าภาษาหยังก็มึงเอาที่มึงสบายใจเลย อันไหนกูบ่เข้าใจกูก็ถาม เขาก็สิเป็นคนแบบนั้น แล้วข้อยก็บ่เคยได้ยินเนาะว่าผู้ใดสิมาบอกว่าการที่ไปเว้าภาษาลาวอยู่เมืองไทย
เอาละครับพี่น้อง กะประมาณนี้เนาะครับเนาะ ซึ่งว่าทางเจนางเพิ่นก็ได้ออกมาเว้าแล้วว่า เออมันก็มีหลายๆมุมเนาะครับ ที่แบบว่าการจะเว้าภาษาลาวหรือว่าภาษาไทยอยู่ในรายการต่างๆเนาะ ซึ่งว่าลาวพาดพิงหรือว่าเว้าเว้าถึงเรื่องราวที่แบบมีสาวลาวไปออกรายการเทคมีเอาหยังประมาณนี้เนาะ ซึ่งว่าลาวก็ได้เว้าภาษาลาวแหน่ ภาษาไทยแหน่เนาะ กะภาษาลาวแหน่กะหลายๆฉากหลายๆตอนเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็มีคนไทยเข้าใจ บางคนก็บ่เข้าใจเนาะ ซึ่งว่ารายการโทรทัศน์เนาะพี่น้อง มันก็เบิ่งทั่วโลกอะนะ บ่าวนุเชื่อว่าหลายๆอ่าชนชาติเนาะ หรือว่าคนไทยก็แม่นคนหนึ่งที่ว่าเขาเจ้าเบิ่งหลายหั้นแหละ เพราะว่าเป็นรายการทีวีของบ้านเพิ่นน่ะนะ ก็คือภาษาลาวเนาะ มีคนเข้าใจแหน่บ่เข้าใจแหน่นะ ซึ่งว่าคือบ่าวนุเฮ็ดคลิปไปแหละ บางคนก็เป็นคนอ่าเขตกรุงเทพแท้ เพิ่นก็บ่เข้าใจเนาะ แต่ว่าพี่น้องทางภาคอีสานเพิ่นก็ถือว่าเข้าใจอย่างลึกซึ้งเนาะครับ ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง เรื่องราวมื้อนี้ก็คือบ่าวนุอยากออกมาเว้าว่าการที่เว้าภาษาใดก็อย่าเนาะ ถ้าเฮ็ดให้เฮามีอยู่มีกินแล้ว บ่าวนุว่าเว้าไปเถอะ มันบ่ผิดอ่าบ่ผิดกฎหมายอิหยังดอก การที่เฮาจะเป็นเอ่อเก่งนะพี่น้อง เว้าภาษาทั่วโลกแฮ่งดีเนาะ บ่าวนุเชื่อว่ายิ่งเฮ็ดให้เฮามีมีเกียรติขึ้นเนาะ ไปแม้พี่น้อง ไปต่างประเทศนี่ไปเออแต่ละประเทศเนาะ สามารถสื่อสารกับเขาเจ้าได้ อ่าและเขาเจ้ามาเที่ยวประเทศเฮา เฮาเป็นไกด์นำเที่ยวให้เขา มันสิบ่มีเงินบ่พี่น้อง ตัวอย่างอะนะนี่แหละคือแบบโลกในยุคปัจจุบันบ่าวนุเชื่อว่าเขาเปิดกว้างแล้วเนาะ เปิดกว้างแล้ว มีแต่เฮาแบบสินำใช้จั่งใดให้มันเข้ากับยุคนั่นเอง ก็คือแบบนี้แหละพี่น้อง ยุคมันไปฮอดไสเฮาก็ควรตามยุคเนาะ ซึ่งว่ายุคปัจจุบันนี่ก็คือแบบโอ้มันไปกว้างแล้ว เฮายังสิอยู่ในรูกะปูอยู่พี่น้องเนาะอยู่ในรูแบบที่แบบว่าเออเป็นเป็นอ่าโลกส่วนตัวบ่เป็นแบบเออสิแบบอิหยังก็สิจับผิดกันนะครับ ก็แบบว่าเออมันยุคปัจจุบันเนี่ยมันไปไกลฮอดไสแล้ว ก็คือแบบต่างคนก็ต่างแบบเออมีอิหยังที่แบบว่าสิหาอยู่หากินได้นะบ่เชื่อว่าเออสิเฮ็ดให้เจ้ามีอยู่มีกินได้เจ้าควรเฮ็ดเนาะแบบภาษาอิหยังก็บ่บ่สนบ่เกี่ยวหรอก ถ้าว่าเฮ็ดให้เฮาแบบมีอยู่มีกินได้ก็ควรเว้าควรเฮ็ดเนาะพี่น้อง นี่แหละ ในยุคปัจจุบันบ่าวนุบอกด้วยว่าถ้าว่าประเทศไทยเนาะครับบ่รับแรงงานลาวไปทำงานแย่แน่นอนเนาะ เพราะว่าเศรษฐกิจบ้านเฮาคุมื้อนี้ก็แบบว่าโอ้โหทุลังทุเลพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าบ่มีประเทศไทยให้คนลาวไปทำงานนี่แจบแน่นอนครับแจบแน่นอนพี่น้อง บอกบอกเลยว่าแจบ เพราะว่าอิหยังก็แพงเนาะ ซึ่งว่าบ่าวนุไปตลาดก็แต่ละเทื่อก็โอ้ซื้อเงินบักหลายๆมัน แต่ว่าหลายของก็น้อยเดียวพี่น้องเอ้ยก็ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าว่าผิดพลาดประการใดเนาะครับในคลิปนี้บ่าวนุก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับพี่น้อง หรือว่าบ่าวนุเว้าไวไปบ่เนาะพี่น้องก็สามารถคอมเมนต์ได้เนาะ เพราะว่าบางคำอ่าไวไปเนาะครับ บางคำก็ช้าไปก็จะได้ก็ติเตือนก็ได้พี่น้อง เพื่อเป็นการปรับปรุงเนาะครับเนาะ โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาตัวไปก่อนครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อครับ สบายดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย